กระหังทมิฬมาแล้ว มันมีปีกสีดำสนิทราวค้างคาวปีศาจ ลำตัวมีไส้สีแดงฉานห้อยย้อยเกือบถึงพื้น ผิวกายมันดำทะมึนราวกับถูกไฟไหม้ มันพุ่งลงมาอย่างรวดเร็ว เพื่อฉีกร่างของแสง แสงกระโดดลงจากต้นไม้พร้อมกับเหวี่ยงโซ่ตรวนเหล็กหล่อที่ลงอาคมไว้ ครืน โซ่พลาดเป้า แต่พลังอาคมทำให้กระหังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แสง กูไม่กลัวมึง ไอ้ปีศาจ กระหังพ่นน้ำลายสีดำเหนียวหนืดออกมา แสงใช้ผ้าประเจียดปิดหน้า ก่อนจะยิงปืนบรรจุลูกปืนเงินยวงออกไป เปรี้ยง ลูกปืนทะลุปีกของมัน กระหังทมิฬหวีดร้องยาวนาน มันเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เผชิญหน้าแห่งความแค้น กระหังทมิฬโกรธแค้นอย่างสุดขีด มันพุ่งเข้ามาปะทะกับแสงอย่างบ้าคลั่ง เล็บที่แหลมคมของมันควรถูกไหล่ของแสงอย่างจัง เลือดสีแดงฉานไหลซึมออกมา